หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go
เปิดเสียงวิทยุตะโกนแรงเลย
เอาไป ไป เจสามยิงแปซิฟิก เจสาม
เฮ้ยเฮ้ยตายหมด
บล็อกแปดสองเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยตายหมดเฮ้ยตายหมด
หัวติดยิงสวนสปิดยิงไปสองครับผม
ดันเข้ามาเล่นหน้าสะพานนะ
เล็งแล้วยิงใครครับน่ะโอ้โหแล้วทุบเขาดับเล่นหน้าสะพานครับจังหวะนี้ อ้าวแล้วทุบตก
มันตก
ดูก็ตกดูก็ตกไปก็ตกไรเดอร์บล็อกแปดสองเด้งโดนรวบไปเจสามยิงไม่โดนครับจังหวะนี้ เจสามยังไงเจสามยิงแก้ว
โดน
โดนเตะครับ
ด้วย
ยิงป้ายไปเรียบร้อย
โอ้ยโอ้โหตาย
ไรเดอร์อีว่าวแล้วครับเมื่อกี้เห็นเห็นกันอยู่ ว่าวสองรอบแล้วครับไรเดอร์ รอบสามแก้ตัวได้ครับ
ไรเดอร์อีว่าสองรอบแล้วครับอย่างเหี้ย
เผาเผาจะจัด
แต่มันเนี่ย ตายโง่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมโดนเขารวบหมดอ่ะเอาเอาไอโอตายเอ้ยไอโอตายเก็บดูดก่อนไอโอตายเขาดูดไปแล้วเขาดูดไปแล้วเขาดูดไปแล้ว
ทุบทุบทุบมีใครเล่นทุบมั้ย
เฮ้ยเอา damage สาวหน่อยทุกคนเอา damage สาวหน่อย
โอเค
เอา damage สาวหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดลงดูดลงดูดดูดบอกเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนนี่
เหมือนเราจะได้ทุบมานะครับตัวนี้
ดูตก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 
สปีดสปีดยังไงสปีดเราสปีดสปีดได้ดูด้วยหันกลับอีสักหน่อยไหมสปีดหันกลับอีสักหน่อยไหม
กูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะถามจริง
แหม พอแปด โยกไปทีนึงโยกไปสองทีเรียบร้อยเก็บเป็นหนึ่ง โดด โดด
โอ้ดูดดูนะสะพาน
โอ้ปวดหัว
โดดติดยิงเลล่วงไปครับ อ่าเลยเดวิลแซดได้
โอ้ยอีอีป้อมไกลๆ
เดวิลแซดได้ดูดมา ตอนนี้บอกมามานาของเจมดีเต็มเลยครับ ไอตีโดนกระทืบตายไป
ดูดดูดดูดพี่เจเอาดูดก่อน
จับก่อนจับจับจับ
ซอเบต
จับหน่อยจับหน่อย
เออ แปซิฟิกวิ่งเข้าไปมานาสี่ที
เก็บกด
แปซิฟิกยังไง
จับจับจับ
ไปก่อน เกตยังไง เกต โอ้ยยกไปทีนึง เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเจไปเล่นบอร์ดให้
เอแท็กเล็งอยู่เอแท็กยิงจังหวะนี้แล้วโอ้โหหายหมดเลย โอ้โหแล้วที่เสริม หายไปคน
ตีเสริมอะไรตีเสริมอะไรนะ
ที่ยิงเสริมไม่ที่
อ๋อกูคิดว่ามึงเรียกกำลังเสริม
ที่ยิงไปสอง เออแล้วมี
ตาย
อะไรเนี่ยขี้กระปอมอีเหรอ
ขี้กระป๋อม ขี้กระป๋อมอะไรมึง
โอ้ อีเขาไม่ตายโอ้อีก็ไม่โดนอะไรนี่
นี่ดิ
เฮ้ย
สี่ตัว
เก็บไปสี่โอ้โห
อุ้ย
ตานะครับนี่
ดูบอกเขาดูหน่อย
บอกอ้วนตาย
เก็บดูเก็บดูเก็บ
อุ้ยตายนะตายนะอุ้ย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  ทั้งทุบทั้งดูดหล่นกลางสะพานทั้งทุบทั้งดูดหล่นกลางสะพานทุบดูดหล่นกลางสะพานกลางเลยนะกลางสะพานเลยนะกลางสะพานเลยนะ
อะไร
ทั้งทุบทั้งดูดเลย
นี่นี่เอาไป เอา บอกนี่ เดี๋ยวเสด็จ
โอ้จะวิ่งทำไม
อะไรอะไรคือปอบนี่ครับ
อ่ะ
หมายถึงหมายถึงคุณหมายถึงคุณปอบอ่ะ
ไอ้ดูตกดูตก
เก็บดูดถอยถอยมาเก็บดูดถอย
ที่
ถอย
ยังไงโอ้โหอะไรเนี่ย
ดูตกดูตก
อ่าพี่เกียร์เอาดูมาเล่นหน้าสะพานครับจังหวะนี้ จะเสี่ยงไปหรือเปล่า
พวกคุณ
ไอปิกตอนนี้ไม่มี
พวกคุณพวกคุณเอา damage สาวหน่อยดิโน
ทุบอยู่หลังบ้านมาเอา
ดูนายปิกตอนนี้ไม่มีทุบนะครับเอลเดวิลเอาเอลเดวิล
ทุบหลังบ้าน
แถวแรก
อะไรครับเนี่ย
แม่งเอ้ยเรียบร้อยกูแตกกูแตก
โอ้ย
มันมันเล่นเสาแรกมันเล่นเสาแรกมันเล่นเสาแรก
ทีตาเต้นจะรอดป่ะครับเฮ้ย
เก็บไปเก็บดูดกันเก็บดูดกันเก็บดูดกัน
พลิกยก
โดดหล่นนะ
อีหน่อยดิอีหน่อยอีหน่อยอีหน่อยป้องป้องอย่าห่วงอีดิป้องห่วงอีเกินไปแล้ว
อียูอียู
พลิกยกไปสาม บ่อเกียร์ครับบ่อเกียร์ โอ้โหแล้วซี
บ่มีเงินดอก บ่มียัง
ได้ใจครับ เหลา
นี่
แตกนะครับแก้วแรก
เกิน
เฮ้ยหลังบ้านมันไม่มีคนเลยหลังบ้านมันไม่มีคนเลย
เออรู้แล้วรอไปเสริมเพื่อนอยู่
โอ้โหโดน
มาแล้วครับเคสจังหวะนี้วิ่งลอดตีนอยู่แปซิฟิกวิ่งตามเหมือนคนดังนะครับอีแก้วไปทีนึงโอ้โห อย่างรอ เออหลบอีได้อีก
ก็คนมันสวยอ่ะจ้า
โอ้หน้าตายของป้า
เออมันโดนบูลลี่ไม่พอแล้วเป็น
โอ้โห โอ้คนขี้นะจ๊ะว่ะสารตี้ยังไงสารตี้ยังไง
ยิงยิง
เออไม่รู้ยิงอีกทีนึง เออยิงอีก
อะไรไม่โดนวัดเถา
ยิงก่อนไอ้ที่ โอ้โหตอนนี้ลุมแก้วกันโอ้โหนึกว่าลุมโซม
กูกดลงดีไม่ได้อะเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยออกมันจะรั่วมันจะรั่ว
กูกดลงดีไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเกมมีปัญหาว่ะ
แก้วโบแก้วล่าง
เอสามเอสามจะทำอะไรได้หรือเปล่าครับเอสามวิ่งมาถึงแก้วแล้วตอนนี้ เอ้าเอสามวิ่งไปไหนครับเนี่ย โอ้โห
แก้วล่างแก้วล่าง
ปิดปิด
แก้วล่างยังไม่แตกเลย
แก้วล่างแก้วล่าง
แก้วล่างแก้วล่างยังไม่แตกไอ้น้องโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหตายไปครับสปีดโอ้โห รู้ถึงไหนอายถึงนั่นครับ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ซีก ซีกซีกยกไปทีนึงเขาคิวได้แล้วไม่นานรอดครับยังมีเคสโอเค เคสทำแตกแล้วนะครับเคสจะวิ่งไปที
ถือดูดมา
เอสรออีอยู่เอสเคสอีไปทีนึงโอ้โหไม่โดนป้อมครับจังหวะนี้ โดนเลเตะเอ้าแล้วเคสสวนไปเคสทีเผา
โอ้โหตายว่ะ
ดีเฉย
เชี่ยทำไมแม่งบางจังวะลิง ลิงแม่งบางจัดเลยสภาพ
เจ
กูกะลงมาอีซะหน่อย
เออเจยิงไปทีนึง เจแท็กเจแท็ก
สปีดสปีดเอาตัวเอาตัวตัวดูดก่อนสปีดสปีดลืมยิงคนปะเนี่ย
เจแท็กเจแท็ก
ยิงคนก่อนยิงคนก่อน โอเวอร์โหลดอะยิงคนก่อนฮัลโหล
เอง
โอ้กดติด
โอ้แล้วตอนตอนนี้เสาชุลมุนเหลือเกินตอนนี้ เรามาย้ายมาดูตรงกลางบ้างนะครับ ตอนนี้สปีด โอ้ดูโตครับ
ใครวะ
โอ้โห
ชิชิก็ได้ดูมาสองอันเลย
เป็นอะไรวะกูขอเดินลงดีหน้าสะพานเล่นแป๊บนึงเป็นอะไรของมันเนี่ย ได้ละ มายิงบ่อหน่อยดิบ่อเขาเยอะมากเลยอ่ะคือมึงยิงมาโดนหมดเลยเนี่ย ยิงมาโดนหมดเลยเนี่ยหน้าประมาณร้อยแปด
ยิงไหม
ร้อยแปดสิบตัวอยู่ที่บ่อร้อยแปดสิบตัวอยู่ที่บ่อเนี่ยยิงมาโดนหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้สูสีนะครับ
เนี่ยยิงมาเนี่ยที่บ่อเนี่ยโดนหมดเลยเนี่ยเออเห็นป่ะ บ่อร้อยร้อยแปดสิบกว่าตัว
โอ้โหแปดสองเด้ง
เอาหญิงบ่อแล้ว
ทำไมผม
มีอยู่นะมีอยู่ได้
โอ้ดูนายติดตอนนี้บอกขอเปรี้ยวหน่อย
เออโดนโดน
ลิงสองตัวกับซอเบตตัวหนึ่งอยู่แก้วล่างทีมมันนะ
ไม่ใช่เขานะไม่ใช่เขานะกิวกลัวโดนเละเทะตอนเนี้ย
ดูสีครับดูสี
ดูสีครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้
ได้อยู่แปลว่าได้
ได้ได้ อย่าไปคิดมาก
ได้อยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตัวเดี๋ยวนะดูดีๆตัวเคแลกทำไมของมีแค่นั้นน่ะของบั๊กเหรอขอดูใกล้ๆหน่อย
ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้
เกงขาสั้นผมยาวๆไอ้หนุ่มผมยาวผมทำอุปกรณ์ไหมเนี่ย
ผมทำอุปกรณ์ไม่แน่นอนเลยครับจ่า
ไม่รู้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 
อ้าวไม่ถึงเหรอ
ยังจะถามอีกยังจะถามอีกว่าไม่ถึงเหรอ อีก็ไม่โดนไอ้เปรต
ที่ห้องนอนผมห้องเพื่อนมีเยอะแยะ
ไฟให้เล่นหน่อยดิเอาไฟกลับมาให้เล่นหน่อยได้ปะ
เก่งจังวะ
เบื่อเบื่อเล่นทุกอยากเล่น
จับดิ
เบื่อเล่นทุกอยากเล่นเธอ
อยากเล่น
นี่ดูตก
โอ้ย โอ้
เบื่อเล่นทุกอยากเล่น
รู้สึกเหมือนไม่มีที่วางนะมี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 
ก็คือก็คือรีบนะแต่ว่ากูทำเล่นอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้จะมีบุกอย่างเดียวเลยนะ
เหลือเหลือ
เกลียดเขามาเลยนะ ดูดดิ
เอลยังไงครับเอล
พี่เกเอาดูดก่อนพี่เก
เอลก่อนไปยินโยกกลางสะพานก่อนดิโอ้โห
โอเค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 ได้ได้ได้ยืนย่องนะยืน
เนี่ยยืนอายกอายกเออเนี่ยตรงนี้แหละ
โอเคโอเคได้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 ทำตัวหน้าเด้าเองกูทำตัวหน้าเด้าเอง กูทำตัวหน้าเด้าคนเดียวเอง
กูยักษ์วิ่งมาแล้วกูยักษ์
เอาหลุดเอา เอา เอา เขาเรียกว่าแผนแผน
โอ้โหตัวแขก ไอ้หนุ่มผมยาว
แผนเอ้า
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เอาเรียบร้อย
เก็บดูดไปแล้วครับ
เก็บดูดไปแล้วดูดไปแล้ว
นี่ป้อมตอนนี้ป้อมโกจะแตกแล้วนะครับไม่ใช่ป้อมเจมดีครับผม
ตาตาหน้าเดี๋ยวมึงพากแบบนี้เลยนะ
ดูดดูดดูดเก็บดูดเลยตั้งสองอันน่ะรอพระอินทร์มาเก็บให้เลย
รอพระอินทร์อ่ะ
นี่เรียบร้อยพี่เจไม่มีคนตายแล้ว
อาราตี้ยังไงครับไอ้ตี้มันวิ่งมาให้เขาเตะเนี่ยนะ ยังไงอาราตี้ยังไงเอ้า ไอ้ตี้ โอ้โห
นี่เรา
โอ้ย
โอ้โหแตกสามแตกสามที่หลังบ้าน แท็กยิงล่วงไปหนึ่ง
หลังดีเตะลง
ดูฮียังไงดูฮีโอ้โหดูฮี
แมวคืนไหมไรเดอร์แมวคืนไหมไรเดอร์แมวคืนมาดิดูดอันนั้นอ่ะ
ตอนนี้ดูนายปิกโดนเตะอยู่นะครับ
ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว
นำทีมว่าตายไหม
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหนี่มัน นี่มันอลีของลูนายปิกเลยครับนี่
เย้
นี่มันอลีของลูนาย
เฮ้ยกูโดนวนกูโดนวนอยู่ที่บ่อกูโดนวนอยู่ที่บ่อสปีดสปีดจะเพิ่งวิ่งไปสปีดควย
แป๊บนึงนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันครับแหมรู้ๆกันอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ย
เย้
โอ้ แม่งใจร้ายกันชิบหายเลย แม่งใจร้ายอ่ะ มันทิ้งกูมันทิ้งกู